อืม นวดขาลูกนวดขาได้เวลานวดขาแล้ว
เดี๋ยว
ไม่ใช่นวดอย่างนั้นไม่เอา นั่งดีๆ นั่งดีๆ เออ ได้เวลานวดขาลูก เอ้ย เก่งเอ้ย อืม
ต้องบีบให้
เออนวดทีสองข้าง
ขึ้นไปสูงสูง
เออ
ต้องบีบให้
อืม
ขึ้นไป
อืม
สูงสูง
เดี๋ยวเตียงหัก เดี๋ยวเตียงหัก อืม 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 วันนี้ได้หมอนวด สุดยอดครับ
พ่อ
ครับ
ถ้าก้าวกลับบ้านเขาจะนวดให้พ่อ
ก็นั่นน่ะสิ ก้าวกลับบ้านแล้วใครจะนวดให้พ่อ เป็นคำถามที่ถูกต้องครับ ถ้าก้าวกลับบ้านแล้วใครจะนวดให้พ่อ
ก็พี่ก๊อตไง
โอ้ พี่ก๊อตเขาก็ไม่นวดแล้วเนาะ พี่ก๊อตเขาก็ทำงานเขาก็เมื่อยแล้วลูก เออ เหยียบก็ได้ลูก เออ เหยียบ เออ ดีได้ตกนะ
ไม่ตก
ตกนะ อ่า เหยียบดีๆลูก เหยียบดีๆ
แล้วก็
อ่า นวด เออ กดปลายตีน อืม เออ ตกเหรอ อืม นี่แหละครับ ใช้ได้ ใช้งานได้แล้ว โอ้ เดี๋ยวดีๆด้วยดิ น่า เป็นไง อืม
พ่อถ่ายคลิปทำไมอ่ะ
ยอด ฮะ
เดี๋ยวพูดก่อนแป๊บพ่อปิดไมค์
ครับ ฮะ
ปิดไมค์ก็จะพูดก่อน
พูดยังไง
คลิปเสียงหาย
อ่ะ พูดสิล่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
เอฟ ซี เสือหาญอีสานใต้ที่น่ารักทุกท่าน
เออพูดดังๆ
วันนี้
พูดดัง
เอฟ ซี เสือหาญอีสานใต้ที่น่ารักทุกท่าน
ๆอ่า
วันนี้เราบีบขาให้พ่อครับ
เออ วันนี้ เอฟ ซี ดูนะครับ ก้าวจะบีบขาให้พ่อนะครับ เอฟ ซี ดูด้วยนะครับ เอฟ ซี เสือหาญนะครับ
พ่อ
เด็กครับ
หายยัง
ดีขึ้นแล้ว เด็กน้อยก็ถามว่า ถ้าก้าวกลับบ้านแล้วใครจะนวดให้พ่อ จะให้พ่อไปนวดที่ไหนนะลูก
ฮะ
ให้พ่อไปนวดที่ไหน
ไม่นวดอยู่ร้านนวดดิ
ร้านนวด แบบสาวๆเลยป่ะ
ไม่
ฮะ
เขาจะนวดสำหรับผู้เฒ่าหรือ
เหรอ
หรือพวกผู้ใหญ่
อ๋อ เขามีคนนวดแบบผู้เฒ่า แบบผู้ใหญ่นวด
แต่พ่อไปโกนหนวดได้ยังเนี่ย
ยังไม่ได้โกนเลย หนวดเนี่ย ไม่มีเวลาหนวดโกนหนวดเลย <laughs> เดี๋ยวพ่อจะโกนอยู่
พ่อหายัง
หายแล้วหายแล้ว สวัสดีครับอาจารย์
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวปิดคลิปก่อน
ปิดคลิป อ่ะ ปิดคลิป
อ่า
คลิปนี้
คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ
อ่า ไว้เจอกันใหม่
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับช่องเสือหาญอีสานใต้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย